โอมนี่ปั๊มยาสู้เลยนะอยู่สู้ไฟเลย
โอเค ครับผม
แล้วดอกนี้ครับคูณ3น็อกไป1โอลิปัสโอลิปัสยัง on fire อยู่ไหมตรงนี้โอ้โห
แล้วดึงหลบมาดึงหลบมาเอเมเดสเข้ามาแจมบิลิฟไปน็อกลีลิกได้แล้วบานาน่าวานไปน็อกโอมา honboya มาน็อกโอลิมปัสจูริโอมาน็อกบิลิฟเข้าแจมเอเมเดสมือที่3เอเมเดสเหลือ2คนเขาเหลือคนเดียวครับ
แล้วเหลือคนเดียวครับตอนนี้บานาวันเป็นการเข้ามาแจมที่สวยงามของ MiTH ครับแล้วตอนนี้
ปาไปแฟดแฟดบานาน่าบอลใครเอ้วแฟด2ลูกเอ้าแฟด3ลูกบานาน่าวานจบตรงนี้ฮะ
1.8 เมตรครับผมไม่ได้ยาว 8 เมตรนะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอนาคตได้ดับมอดและเรียบร้อยไวโอติก้าครับผมไปโดนอารมณ์ต้องหักขวามาแบบนี้เลยถ้าโดนยิงเข้าไป
อ๋อโอเคครับโทษที ครับผม
29 damage ครับแล้วจอดลงเนินต่ำก่อนเลยหรือเปล่าไปต่อรถตะแคงมารถกิ้ง
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
เรียบร้อยหรือเปล่ายังไงจะมีคนน็อกจะมีคนน็อกมาแล้วน็อกไปแล้วครับแบบนี้และล่วงมาตัวที่2ล่วงมาตัวที่2 double knock ไปครับผม
โอ้โห วิกฤตครับ General Gaming รวมถึงซ้ำออกจากเกมทันทีครับ MiTH เหลือแค่2คนตรงนี้สเปซใส่มาครับดาเคลลี่เอสครับแน่โนอาด้าไหลมาฮิปไฟใส่ไปยังไม่ได้แล้วสุดท้ายเป็น Just Moment ได้ไปเป็นงานเรย์ครับออกจากเกมไปคิวคอนเฟิร์มฟ็อกครับจบอันดับที่3
และมีระเบิดปาดักซ้ายไปแต่ว่า godmiao เขารู้ครับและพีออกมาจังหวะนี้เป็นน็อกแดก
ตีไปหาแถวแถวทางด้านของ Day Trade Gaming รวมถึง MSC ธีรทรครับสุดท้ายเป็นอโลฮาครับไปปิดงานครับบานาน่าวันครับออกจากเกมไป
โอ้ย
FW Esports จบอันดับที่9 e r o s t e r โดนซ้ำออกจากเกม
โอ้โหบีเกมแม่ยิงเขาอยู่เพลินๆนะฮะแบบนี้ครับสำหรับเมอร์ลินมอร์
โอ้โห เฮ้ยรถจะระเบิด5วิกระโดดลงก่อนตรงนี้ยังไงต่อครับขมำไปหนึ่งของตองเคแล้วสุดท้ายก็แม่รถกระเด้งใส่หน้าไปเรียบร้อยตองเคออกจากเกมไปแล้วมันโถโดนตาน้องทางของบอสชีไปเหมือนกันแล้วโดนซ้ำ
8นะฮะสำหรับแจกูรอฟครับ
โอ้โห yoshi บอกว่าจิกไว้เลยตรงนี้ครับยิงคอใส่ไปยังไงต่อสุดท้ายเป็น yoshiminburi ปิดงานนี้ยังไงครับหน่วงเวลาไว้ก่อนแล้วย่อยๆไปอีกหนึ่ง SC ไปขึ้นมาสเปซใส่สุดท้ายเรียบร้อยเลยครับ MSC ธีรทรครับ6 คิว
ระเบิดไหมอ่ะ
ระเบิดไหมเล่าแล้วดูเรียบร้อยระเบิดตกรถ2นูริน
เฮ้ย
double knock เนสกาโลฮา
อ่ะใครบอก M4 ไม่แรงฮะ
นี่ฮะเสียงมันอาจจะไม่แรงฮะแต่ผมบอกเลยมันอยู่ที่คนยิงและเรียบร้อยนูริน double kill ปะมูแน่ๆแล้วโมเลสก้าไปน็อกแฟกซ์ของบีเฟนทีเวิร์กระเบิดเข้าไปแอ่งตรงนี้ปะมูวิ่งหนีระเบิดออกมาโดนนูรินน็อกไปครับแล้วดูแฟดจังหวะนี้ไปเก็บล็อกกี้จิมออกจากเกมไปด้วย
โอ้ความไวเป็นเรื่องของปีศาจแล้วดูฮะช็อตนี้สเปรย์ไปดูโอ้ล้อซานโตรอบไปนิดนึงแล้วโอมไปเก็บบูชิโอจากเกมไปฮะ
เอา สอสมพงษ์มาแจมเหมือนกันครับแล้วดูโปรมูตไงฮะรอสโตนอนเฟิร์สเอ็ดแล้วมาวอนติก้าโดนส่วนจัสโมเมนต์เฮดช็อตวานโนติก้าน็อกไปอายุไม่ใช่ปัญหาของจัสโมเมนต์ใกล้ๆแบบนี้ลูซิดดีบอกไฟลุกมานันวานไปน็อกเคซีเฮามันบิลิกเก็บเคซีเฮามันออกจากเกมไป
โอ้
duckman สโคมาเฮดช็อตดักเคลี่น็อกไปด้วยแบริลโฮโลสโคปครับแล้ว duckman กำลังจะไหลตาย duckman กำลังจะไหลตายเอ็กครูเซียยิงฟรีเฮดช็อตสคีไปเอ็กครูเซีย one on one ลบระเบิดมาแล้วจะเดินกันวิ่งระเบิดไปโดน
ระเบิด
duckman แล้วเอ็กคูลูเซียเรียบร้อยครับโอ้โหแล้ว conaxy เก็บจากขอบไปมันโถไปเก็บฟาลอสกำลังฮอตๆอย่างที่พี่อาร์ตบอกไปนะฮะแล้วกดมาคูณ 2คูณ2ล่างมา
เอ้ย
conaxy ไปน็อกดีเคสได้ conaxy reload แล้วคูณ2ต่อมาโดนไป
อุ้ยระเบิด
หลายนัดระเบิด
โอ
โอ้โห
้
แล้วโอลิมปัสไปน็อก conaxy หลบระเบิดได้แต่หลบกระสุนของโอลิมปัสไม่ได้ W Sport มีพื้นที่แล้ววิ่งเข้าใส่โอลิมปัสไปน็อกได้โอ้ลิมปัส
โอ
double knock โอลิมปัส triple เอาไม่ใช่ครับเป็น double knock แล้วเก็บ yoshi ไปเรือจากเกมบานาวัน triple knock บานาวันเก็บหมดเลยฮะ2 kill และโอลิมปัสเก็บโลสมาประชิดนี่มันเพื่อนเก่าเพื่อนเก่ามาจูริโอน็อก
เอ้ย
godmiao ไปโนด้ามา trade น็อกจูริโอไปแล้ว honboya มา trade ได้ครับแม่สวยงามฮะจูริโอกับ honboya ช่วยเก็บโนด้าก็
โอมนี่ปั๊มยาสู้เลยนะอยู่สู้ไฟเลยแล้วดอกนี้คูณ3น็อกไป1โอลิมปัสยัง
โอเค ครับผม
on fire อยู่ไหมตรงนี้โอ้โห
แล้วดึงหลบมาดึงหลบมาเอเมเดสเข้ามาแจมบิลิฟไปน็อกลีลิกได้แล้วบานาน่าวานไปน็อกโอมา honboya มาน็อกโอลิมปัสจูริโอมาน็อกบิลิฟเข้าแจมเอเมเดสมือที่3แล้วยิงฟรีนอนอยู่แล้วลิวซบไปเก็บบิลิฟจะเก็บไปเดินเข้ามาลิวซบเดินเข้ามาพระขาวอ่ะ honboya เก็บลิวจะเก็บไปเอมาเดส killing spree 10 kill ไปแล้วครับ honboya ขาวอีกจูริโอเก็บลิวซบออกไปซอสมพงษ์ออกจากเกมเหลือ FW กับเอมาเดสแล้วฮอนโบย่าได้แต้มเอมาเดสเหลือ2คนเขาเหลือคนเดียวครับ
เฮ้ย แล้วเหลือคนเดียวครับตอนนี้บานาวันเป็นการเข้ามาแจมที่สวยงามของ MiTH ครับแล้วตอนนี้
ปาไปแฟดแฟดบานาน่าบอลใครเอ้วแฟด2ลูกเอ้าแฟด3ลูกบานาน่าวันจบตรงนี้ฮะจอขาวแล้วก็ดำ MiTH กินไก่
<laughs> MiTH ครับ
หัวทางครับนี่ฮะแล้วโนด้าครับมายืนรอไว้แล้วครับแต่ว่าปืนฮะของ
อุ้ย
conaxy กับ godmiao นี่ไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่แล้วคุณซีใกล้ๆตรงนี้โอ้โหแล้วมันต้องยิงปั๊บชักปั๊บตรงนี้แล้วแต่ตรงนี้ก็มาใส่
โอ้
QC KC ออกมาก่อนแล้วสกีก็ด้านบนแฟดระเบิดยัดใส่มาแล้วก็ยิงกดมาตรงนี้แฟดรออยู่ปากทางหัวบันไดด้านบนแล้วคนสุดท้ายโดนมาตรงนี้ก็โดนลูดจะลอกเกมมิ่งยังอยู่แล้วแฟดมาเต็มๆเลยฮะยังไงข้างล่างยังมีคนรอซ้อนอยู่กันแล้วเป็นปู่ชิ
อุ้ย โอ้โห ลกิจิมมาแบบนี้เดินเข้าโถมเข้ามาทำยังไงต่อยังไงลงมาซิซี่แกเนตไม่โดนรถระเบิดไปตรงนี้สเปซใส่มาล็อกกี้จิมแต่น้องของซิซี่ไปแล้วพี่ขวามาล็อกกี้จิมล็อกกี้จิมมาเป็นทางด้านของจัสโมเมนต์แต่น้องของฟารอสไปเหมือนกันลอสซาโตสยิงคอใส่ซีล่วงไปเหลือแค่เจคอบคนสุดท้ายมาปูตะโมปิน่ายังไงขึ้นมาแล้วแกเนตใส่มาตรงนี้บอสเซนแต่น้องไปเหมือนกันเจคอบดับเบิลน็อกมาทางด้านของจัสโมเมนต์เหมือนกันฮอร์โมยาน็อกไปด้วยบูโซนครับเจมมาสตีลคิลของบอสเซนไป
อุ้ย โอ้โห แล้วขับรถเข้ามาทิมฮะตรงนี้ขับรถเข้ามาทิมแล้วสะบัดเอาท้ายวนมาตรงนี้ล็อกกี้จิมแล้วเดินวนหากันอยู่วนหากันอยู่แล้วเจคอบยิงใส่หลังล็อกกี้ไม่ล่วแล้วก็ปาดซ้ายมาตอนตรงนี้โอ้โหมาสวยจัดยังไงจาขอบผมบอกเลยว่าคดีพลิกหรือเปล่าแล้วล็อกกี้จิมยังโกงความตายกับพวกมูลแล้วได้สาม
เฮ้ย เก็บซี หรือเปล่า โอ้โห ใช่
มันบ้านชาเปอร์หรือเปล่ากับ8บิตเมื่อวานและ QC ไปยิงเขาโดยก้าปิดคิวตัวท้ายของเปอร์มูลแล้วสตอตายไปแล้วเจมโดนน็อกก่อนจาก eaddy จังหวะไหลตัวเข้ามาแต่ว่าเจมยังคานน็อกอยู่ข้างนอก
อุ้ย โอ้โห
แล้วจากุลก็โดนหลบไฟมาโดนโมโลตอนแล้วโดนได้จะบีบเข้ามาปากประตูที่2ก็ตรงกลางแล้วมีเปิดฉีกมุมเล็กๆแล้วยิงใส่จากุลซ้ำตายไปแล้ว eaddy อะ
สเปซใส่ไปเจเยอร์โดนตัดน้องไปหนึ่งคนสเปซซ้ำเจเยอร์จะเกมไปก่อนแล้วแบบนี้สวิตช์สเปซใส่มา godmiao โดนตัดน้องไปเหมือนกันเอาครับ
โอ้
สวิตคนสุดท้าย AKM และพีไฟใส่มาสุดท้ายเป็นโนได้ครับมายิงเทรดออกไป
ผมทายไปไม่เป็นไรครับเอาเกมนี้ได้ครับผมสองผมบอก
เฮ้ ยโอมมาขวายังไงโอมนอน drop shot มาปาแกเด็บไปก่อนหนึ่งลูกตรงนี้โอมสเปซใส่ไปล่วงไปหนึ่งเฉากล้วยครับผมและเลลิกครับตอนนั้นของเดซิกไปเหมือนกันเนเน่แต่ตอนนั้นของมันโถสุดท้ายเรียบร้อยเลยโอ้โหถวย
อุ้ย
และ yoshi อ้อมมาไม่ได้สังเกต
โยชิ
yoshi ยิงหลังแตกไปสุดท้าย MSC ธีรทร6 kill
double แชมป์
ครับผมนะฮะแล้วก็แพ็คเนี่ยต้องบอกเลยว่า24กระป๋องนะครับผมมะนาวโซดาสร้างความสดชื่นครับผม
ใช่ฮะ แต่ตอนนี้มีคนอยากดื่มฮะดื่มเลือดฮะตรงนี้แล้วซดไปสองครับผมตรงนี้เลือดนี่อาบเลยฮะสำหรับของแจคูรอฟกับสวิต
สดชื่น โอ้โห
แล้วดูฮะตัวเลนเสกกับเฉาก้วยแล้วบันโถขับรถวนมาจอดฮะนี่เพื่อนทีมเก่าเอฟซีกับบันโถแล้วก็ฉีกขวาว่าเฉาก้วยบอกจ้าเอไปหนึ่งทีแล้วยิงฟรีไปด้วยแล้วดีเคก็ตายแล้วถวยด้านหลังด้วยเอทูเบสออกมารับก่อน MSC ฮะยังไงฮะแชมป์ล่าสุดที่มันอาถรรพ์จริงๆแล้วก็แถบแจกมาตรงนี้
เอาครับเรายิงคอใส่ไป
yoshi มุมได้เปรียบกันแล้วมีรถกับปังเอาไว้โดนเทคซิกเก่ากว่าฮะปิดคิว
มึบ โอ้โห
MSC เดียทอนโยแต่ตัวฮะตรงนี้ <laughs> ไม่เอาไปด้วยนะกล้องเมื่อสักครู่เอาแมนนัทบอกและด้านในห้องเต้ก็ใจร้อนไปเหลือเกินนะตรงนี้ออกมาโผล่ก่อนเอาละห้าเล่นขอบล่างในอีกฝั่งหนึ่งแล้วเมจิกเข้ามาตรงนี้สีนัวๆกันมาครับส้มๆอะไรไม่รู้ทีมไหน 3K หรือเมจิกและเมจิก
เฮ้ย โอ้โห แดงแดงม่วงม่วง
เมจิกจะรับจบหรือเปล่ายิงหลังเข้ามาก่อนแล้วอโลห้าเหลือคนเดียวก็เป็นตองเคครับเมจิกกำลังจะมาแล้วท่านผู้ชม
เอาครับแดงแดงครับ
นั้นเมื่อกี้ไม่พอนะ
เอาฮะแกเนตวงเวลาปาไปย้อยๆด้านหน้าก่อนหนึ่งลูกหลังสโมกขึ้นรถโดดด้าวอุ้ยสวยงามจัดเลยเจเยอร์ดับเบิลน็อกมาครับตรงนี้ครับตองเคสลับที่นั่งมาสเปรย์ไปหายเลยโอลิมปัสเอาอีกแล้วออนไฟสุดๆยิงสเปรย์เฮ้ย
โอ โอ้ย ผิด
ลอยแล้วโมเลซิก้าปิดงานเลยครับบอสชี้ออกจากเกมเมจิกอีสปอร์ตจบอันดับ9โอ้โหเทน้องหน้าของโอลิมปัสไปไหลขึ้นมาเคซีสะบัดไปหนึ่งเคซีสะบัดไปหนึ่งแล้วปูชิวไปซ้ำ
โอ้แล้วเคซี
duckman ออกจากเกมไปก่อนบิลีฟแซนโดนตัดน็อกมาเหมือนกัน
โอ้ต้องจัดแล้วตรงนี้ผมบอกเลยว่าต้องจัดแล้วฮะยิ่งกว่าบุฟเฟ่ยิ่งกว่าบุฟเฟ่เราต้องเอาตัวสุดท้ายเคซีเฮาบ้านเพื่อนถ้าไม่เอานี่คือแบบว่า
โอ้โห เฮ้ย กระเป๋า
ขาดทุนนะฮะโอ้โหแล้วมาเซก้าครับผมยังมาได้อีกจังหวะสุดท้ายโกงให้กับ
โอ้โห
FW ครับแล้วดูฮะยังไม่ยอมให้ QC ฟ็อกปิดพวกเขาแต่เป็น MiTH มายิงโมริก้าจะด้านหลังไปและเคเซียบอกโมริก้าก็ยังยิงเล็ดลอดมาและจังหวะชุบตัวจูนิโอได้ยินเสียงจูนิโอยิงเสียงแล้วลูดหัวตัวแรกมาแล้วขอซับตัวหลังไม่รู้ใครยิงน็อกว่าจะเป็นคิวของผมจูนิโอบอกตัวนี้ขอเหมา3เลยให้ไปดีเฮด
ออด เฮ้ย นอนอยู่ เฮ้ย โอ้โห มา
นะผมบอกเลยหายใจลำบากเหลือเกิน
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คำมัมไปหนึ่งตูดิโอยิงมาส่วนน็อกเหมือนกันเป็นวาโนติก้าครับและสุดท้ายไม่ไหวจริงครับเป็นหนูลินครับไปปิดงานเอ็กคูลูเซียออกจากเกมครับเอ็ม
ลงต่อหน้าก็เสร็จโจรแบบนี้ล้ำๆครับผมเจเยอร์มาขอคำหนึ่งก่อนตายนะเพื่อนไปก่อนแล้ว
บอสเพื่อน โอ้ โหมายังไงต่อปู่ชิวไปซ้ำลอสซานโตสออกจากเกมไปก่อน
คนสุดท้ายล็อกกี้เจมมาแล้วเรียบร้อยโดน 3ทาง3กระบอกครับต้องยอมให้กับเดเทเกมมิ่ง
เรียบร้อยฮะ
นี่ minoru เขาไล่ยิงอยู่
เป็นไง
ลาเยสไป
เหมือน ได้รับคำสั่งมาเหมือนได้รับคำสั่งมาแล้วพุ่งเข้ามาจังหวะนี้เรียบร้อยบอสเซนล่วงครับเอาละฮะแล้วเหลือคนเดียวครับร็อกกี้จิมตรงนี้เพื่อนน็อกสอง
และไล่ฆ่าเลยครับแบ็คแคซี่อยู่ด้านใน M16 แล้วยังไง
โอ้แล้วดู ล็อกกี้จิม โอ้โหล็อกกี้จิม
เฮ้ยผมว่าเพอร์มูดพลาดนะจังหวะนี้แล้วดูเรียบร้อยไหมมินิจะมาสู้กับ
ยังไง
M16 เบิร์ดไฟแบบนี้ยังไงได้นะฮะ
นี้แล้วกระโดดขึ้นมาจังหวะนี้ฟาลอสยิงพลาดมาแล้วยังไงมีวนมาหนึ่งจังหวะมาแล้วขึ้นมาจังหวะนี้ duckman โดนน็อกไปครับ
โอ้ duckman ขึ้นมายิงเจ็บแต่ว่าจูริโอโดนน็อกไปจากเจคอบและเจคอบมาช่วยฮะเซเวียมาดีแล้วเรียบร้อยโดนสวนมาจาก honboya เก็บ kill ไปหนึ่งแต่ว่าโดนสวนมาหมดเลยฮะเจคอบกับ
โอ้โหมากันแบบสุดเลยนะฮะตอนนี้แล้วดูถวยๆระเบิดอัดหน้าไปทีนึงก็ยังกันเดินต่อแล้วเดินเข้ามาพีไฟเขาอยู่หลังก้อนหินมาแล้วยังไงครับมันโถเก็บสุดาบีไปแล้วเทซิกโดนสวนคืนกลับมาน็อกไปแล้วบอชิก็โดนน็อกไปอ้อมหลังมาแล้วนะฮะแบบนี้แต่ประเด็นคือคนเดียวนะสำหรับทองเค
บึ้มไหมฮะเรียบร้อยไหมครับตัวนี้เฉาก๊วยครับเดินผ่าออกมาเฉาก๊วยเดินผ่ามายัดหน้าใส่ตองเคไป double kill ครับเฉาก๊วยโหดเหมือนโกรธใครมา นูรินนะ เหลือคนเดียวของเดลเทรดครับและไกลๆเลยครับเมื่อกี้
โอ้เดินงัดมาแต่ละมุมนะฮะเดินงัดมาแต่ละมุมมาแล้วสุดท้ายไม่ไหวครับสำหรับบุรีรัมย์คิวมาครับ
เอ็ดดี้ แล้วเรียบร้อยครับท่านผู้ชมแบบนี้ยังไงโดนน็อก double knock จากนูรินฮะโอมกับลิวซบท่านผู้ชมจังหวะดีครับ
อุ้ย
โอ้โห
อันนี้คือ
มาถึงนี่แล้ว
งัดสุดนะฮะท่านผู้ชมว่าดูสำหรับชาวกล้วยยังคงตามมาเรื่อยๆ
งูเข้าบ้านนะท่านผู้ชมครับแบบนี้ฮะเฉาก๊วยนี่คือขอชัวร์ขอชัวร์และเจคอบนอนขมับพื้นไปฮะตรงนี้เป็นหลัง
กันมาไม่พักเฉาก๊วยต้องเอาตัวรอดก่อน yoshiminburi ก็สุดจะหมดและเฉาก๊วยไปเก็บ yoshiminburi มาตอนนี้เป็น top 2แล้วสำหรับเมอร์ลินมอร์และอโลฮา
โอ้ย
headshot ไปจะเป็นบีเฟรนทีเวิร์กแบบนี้ที่มาปิดแชมป์เกมสุดท้ายและพีขวามา headshot เข้าไปครับอโลฮา